ช่องรับแบงค์ ใส่เท่าไหร่ไม่เคยรับ ช่องหยอดเหรียญหยอดไปแล้วคืนตลอด ปุ่มฉีดน้ำฉีดไม่เคยออกเพราะเราไม่ได้จ่ายค่าประปา ปุ่มฉีดโฟมมีโฟมนะแต่ล้างไม่เคยสะอาด ปุ่มเป่าลมเป่าไม่เคยออกเพราะความเสีย ปุ่มประปาสำหรับเรียกประปานครหลวง ผ้าเช็ดหมากเช็ดทุกครั้งเป็นรอยทุกครั้ง ไม้ปัดฝุ่นปัดไม่เคยออกเพราะไม่เคยซัก Wi-Fi ฟรีต่อทุกทีใช้ไม่ได้เลย ยังดีมีฟองน้ำใช้งานปกติ